สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สอง กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เมืองทองธานี พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสอทพร้อมด้วยพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการสอทหนึ่งและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวจับกุมชาวบัลเกเรียลอบติดตั้งอุปกรณ์รบกวนการทำงานตู้ ATM สิบสาม ตู้ พันตำรวจเอกวีกวินเสริมศรีธนชัย ผู้กำกับการสาม บกสทหนึ่งกล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อช่วงเดือนมีนาคม หกแปด มีสถาบันการเงินแจ้งข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสาม บกสทหนึ่งว่ามีคนร้ายแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ซ่อมตู้ ATM และใช้กุญแจ master key ไขหน้าตู้ ATM แล้วถอดเปลี่ยนสายรับส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ภายในตู้ ATM และขโมยเอาสายรับส่งข้อมูลชิ้นเดิมไป พบความเสียหายแล้ว สิบสาม ตู้ในพื้นที่กทมศรีราชานนทบุรีและปทุมธานี พลตำรวจโทไตรรงค์จึงได้สั่งการให้พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการสอทหนึ่งส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดออกสืบสวนกรณีดังกล่าวโดยเร่งด่วน ต่อมาชุดสืบสวนไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่เกิดเหตุและเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีจนทราบว่ามีคนร้ายก่อเหตุประมาณ สองถึงสาม รายภาพจากกล้องวงจรปิดทราบว่าเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดโดยใช้รถยนต์ Honda City สีขาวซึ่งเป็นรถที่เช่ามาแล้วนำมาใช้ในการก่อเหตุ ตำรวจชุดสืบสวนจึงติดตามไปยังบริษัทของรถเช่าคันดังกล่าวจนได้ข้อมูลของผู้เช่ารถคันดังกล่าวมาจากนั้นจึงเฝ้าติดตามพฤติกรรมของคนร้ายจนพบหลักฐานว่ามีการกระทำในลักษณะดังกล่าวจริง ในส่วนของสายรับส่งข้อมูลดังกล่าว ที่คนร้ายนำมาเปลี่ยนกับสายเดิมจากการตรวจสอบพบว่าเป็นสายรับส่งข้อมูลที่สามารถส่งข้อมูลไวรัสชื่อแจ็คพอตด้วยการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดที่ถูกติดตั้งไว้ในสายรับส่งข้อมูลดังกล่าวเพื่อรบกวนการทำงานของตู้และระบบไฟฟ้าทำให้การถอนเงินออกจากตู้ ATM ดังกล่าวเกิดความขัดข้องส่งผลต่อความมั่นคงปลอดภัยทางเศรษฐกิจของประเทศ พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สำเร็จต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจกองกำกับการ สาม บกสทหนึ่ง พร้อมหมายค้นศาลจังหวัดนนทบุรีลงวันที่ สิบหก พฤษภาคมเข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านหรูพื้นที่ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พบผู้ต้องหาอายุ ห้าสิบ ปีสัญชาติบัลเกเรียตามหมายจับศาลอาญาจากการตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาพบสายรับส่งข้อมูลที่ถูกขโมยไปรวมทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เชื่อว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดอยู่ภายในจึงตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานทางดิจิตอลต่อไป ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์หรือโดยผ่านสิ่งเช่นนั้นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือเพื่อการหลบหนีพาทรัพย์นั้นไป ร่วมกันกระทำด้วยประการใดโดยมิชอบ ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น มิได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อให้บุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์ได้ทำให้เสียหายทำลายแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ กระทำด้วยประการใดโดยมิชอบเพื่อให้การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นถูกระงับชะลอขัดขวางหรือรบกวนจนไม่สามารถทำงานตามปกติได้โดยเป็นการกระทำโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจประเทศหรือบริการสาธารณะหรือเป็นการกระทำต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือระบบคอมพิวเตอร์ที่มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะของทางธนาคารไปโดยทุจริตและเป็นการเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน ผู้ต้องหาให้การภาคเศษตลอดข้อกล่าวหาอ้างว่าอุปกรณ์ที่พบภายในบ้านเป็นของตัวเองจริงและตัวเองมีหน้าที่แค่เปิดตู้ ATM เท่านั้นขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งติดตามจับกุมผู้ต้องหาร่วมกระทำผิดและอยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป